พยายามวนๆรสชาติไปเรื่อยๆจะได้ไม่เบื่อสักรสชาติเลยครับ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าเราทำงานหนักเราเลยต้องแบบมีพกไว้กินง่ายๆเนาะ
ถูกต้องเพราะเราเป็นแบบนักแสดงแล้วเราก็ต้องวิ่งงานนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเวลามันก็มีน้อยฉะนั้นเราต้องการอะไรที่ประหยัดเวลาและให้พลังงานเราในการทำงานต่อซึ่ง Roll-Mi ตอบโจทย์มากๆเพราะว่า
เราชอบกินขนมขนาดไหนพี่มา
ชอบกินขนมขนาดไหนคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะเวลาไปโรงเรียนแม่จะเจอพวกเขาเรียกว่าไอ้พวก ที่เราฉีกพวกเศษ
เด็กขนม
ขนมจากกระเป๋าเราเวลาซักผ้าทุกวัน
เออ
ชอบพกขนมติดตัว
ติดเกี๊ยวเหรอ
ติด ผมว่าผมติด อร่อยอะติดแบบว่าปากว่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้าวงการแล้วก็ลดลงพยายามแบบว่าหาอะไรที่แบบสมมติของ
เออติดอร่อย
Roll-Mi เนี่ยอบไม่ทอดอะไรเงี้ยกินได้
สุขภาพด้วย
สุขภาพด้วยใช่ครับ
แล้วอย่างวันนี้ได้เจอแฟนๆด้วยเป็นไงบ้างคะ
ดีใจจริงๆแฟนๆทุกคนผมค่อนข้างจำหน้าได้นะแฟนคลับผมเนี่ยจะแบบเดิมๆจะไปเป็นแบบมาทุกงานอยู่แล้วน่ารักอ่ะเขา ทั้งที่เวลานัดประมาณ4 โมงแล้วนี่วันธรรมดา 4-5 โมงอ่ะเขา อาจจะแบบสละเวลางานเขาสักนิดนึงมาอะไรเงี้ยออกจากงานเร็วมาก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆที่มากันนะเพราะว่าจะได้ไม่เหงา เวลาเรามาเราก็อยากให้มีแฟนคลับไม่งั้นเราแบบ มันสูญเสียความมั่นใจไปนิดนึง
เออ
เวลามีแฟนคลับมันได้มั่นใจไง
มั่นใจขึ้น
มั่นใจผมอย่างน้อยแบบว่าเราทำอะไรไปอ่ะมีคนที่เข้าใจในความเป็นเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ย
เห็นไหม
อันนี้คือความเป็นมาร์กเลย
เห็นไหมล่ะ อะไรกันตรงนั้น
รอบหน้าเราจะมีโอกาสได้เจอมาร์กกับน้องวอนอีกไหม
อ๋อต้องอยู่ที่ผู้บริหารแล้วล่ะ
เอ อยังไงดี
ก็
เอาลองอ้อนหน่อยสิลองอ้อนหน่อย
ยังไงดี
โอ้โหก็ ถ้าผู้บริหารวันๆดูอยู่นะครับผมก็ ยินดีร่วมงานอีกสัก10 ครั้งเลยนะครับไม่ใช่ครั้งสองครั้งครับยินดีร่วมงานทั้งปีเลยนะครับก็
เออเออ
จ้างได้ครับว่างเสมอครับครับ
เอออ่ะฝากถึงงานในวันนี้หน่อย
ครับฝากถึงงานวันนี้ด้วยครับผมก็สำหรับคนที่อยู่สามย่านมิตรทาวน์อะไรอย่างเงี้ยที่เห็นเสียงนู่นนี่นั่นเอ้ยเสียงผมเองนะครับผมก็มันคืองานของวันวอนนะครับเปิด product ใหม่ชื่อว่า Roll-Mi เป็นขนมแป้งข้าวเจ้านะครับอบ ไม่ทอดนะไม่ผ่านการน้ำมันไม่ผ่านน้ำมันเลยนะครับผมก็ถ้า รู้จักวันวอนอยู่แล้วคุณน้อง ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ ว่างใจคุณหน้าน้องว่างใจอยู่แล้วก็ถ้าเป็น big fan น้องอยู่แล้วก็อุดหนุนได้เลยครับอร่อยแน่นอนครับผม
เป็นไงคะคุณชัดเจน
ครับ
โอเคไหมคะช่วงนี้คุณชัดเจน
โอเคช่วงนี้โอเคช่วงนี้คนจะ ไม่ค่อยเมื่อวานไม่ค่อยมีชัดเจนเท่าไหร่น้อยแต่ว่าวันนี้ ผมคิดว่าเส้นเรื่องอ่ะมันน่าจะถูกโยนไปแล้ว
อ่ะ
โยนไปถึงตัวละครอื่นแล้วอย่างที่บอกไปว่ามันมีอีกหลายตัวละครเลยที่มีปม EP นี้นะผมดูจาก teaser ผมเดาว่าน่าจะเป็นของตัวเคเบิลหรือของพี่มาร์จิ เรื่องแบบว่าพ่อแม่ที่กดดันให้เรียนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะแฝงไปด้วยความสัมพันธ์ของเซนชินทุก EP อยู่แล้วแหละแต่มันจะมีเส้นเรื่องของตัวละครทุกตัวละครและต่อจากนี้ไป
เจนเหนื่อยไหมคะกับการที่ต้องคอยวิ่งตามชิน
เหนื่อยจริงๆชัดเจนควรไปอังกฤษแล้ว
อ่าฮะ
ตาม draft แรกอะผมพูดไปแล้วว่าผมต้องไปอังกฤษแล้ว
เออเหมือนนั้นจะไปแล้วเนาะ
ควรไปแล้วแต่ว่าพี่ฝนบอกว่าไม่ได้
อ่าต้องอยู่ต่อ
เรื่องนี้มันเครียดเกินไปถ้าชัดเจนไปอะแล้วความน่ารักอยู่ไหน
อ่า
ก็เลยแบบอยู่ต่อก่อนเดี๋ยวค่อยไปได้ไปแน่ๆคือยังไงก็ไปแน่ๆแต่ไปเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
อืม อ่าแต่ชัดเจนบ้านรวยเนาะ
ครับ ก็ ทุกตึกน่าจะเป็นของ พ่อชัดเจนชื่อพ่อชัดเจนน่าจะมีอยู่การบริจาคทุกตึก
เออ เออแต่ชัดเจนก็คอยแบบเป็นเขาเรียกนะหนุ่มวายช่วยชงอยู่นะ
ครับ ก็เป็นหนุ่มวายช่วยชงเอาจริงๆบางใครจะไปรู้ว่าชัดเจนอาจจะบงการเบื้องหลังทั้งหมด
เออ อืม นั่นไง
เป็นหัวหน้าพี่เจ๋งอีกทีหนึ่งนะ
ก็ยิ่งใหญ่มากเออ
จ่ายพี่เจ๋งนะ ช่วยไปหาเรื่องไอ้เซนชินให้หน่อยให้มันแบบ
เออให้มันตีกัน
เนี่ยให้มันตีกันแล้วกลับมาช่วยกัน
อืม
คือมันเคยทะเลาะกันแยกกันไปใช่ไหม
อืมอืม
จ้างพี่เจ๋งบอกทำให้มันแบบสามัคคีกันแล้วมากระทืบพี่เจ๋งโดนกระทืบให้หน่อย
อืม
เออ
เรื่องจริง
เขาจะได้ พี่เชื่อปะล่ะ
<laughs> พูดจากมานี่คือไม่เชื่อเลยเออ
<laughs> พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
เฮ้ยแต่มันกลายเป็นมีมนะที่เธอแบบไปอยู่บนดาดฟ้ากันนะคะมันกลายเป็นมีมในโซเชียลที่แบบแซวอะไรนะขี้งอนอะไรนะ
อ๋อจริงๆขี้งอนจริงนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ขี้งอนจำได้ว่าเออ
ก็น่ารักจริงๆเล่นซีนนั้นน่ะ ตอนแรกพี่ฝนบอกว่าเล่นจิ้นกว่านั้นอีกนะ
อ่า
บอกเนี่ย มึงพี่บอกว่ามึงเล่นเป็นสาววายเกินไม่ได้ต้องเล่นเป็นชัดเจนที่คือผมไปรู้
อ่า
situation ของซีนแล้วแล้วก็บอกอ๋อซีนน่าจะต้องการความจิ้นแน่เลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วชัดเจนอ่ะแค่ซื่อแล้วก็แบบ อะไรก็ได้ที่ทำให้กลับมาคืนดีกันอ่ะถ้าจะเซนจะเกลียดเดี๋ยวก็เกลียดเยอะๆไปเลยอยากให้คืนดีกันไม่ได้ต้องการให้เป็นแฟนกันไม่ต้องการให้รักกันแต่ต้องการให้กลับมาเป็นเพื่อนกัน คือผมว่าความน่ารักของตัวชัดเจนมันคือมีความต้องการเดียวทั้งเรื่องเลยแล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาดีกัน
แต่ชัดเจนก็ได้รับคำชมค่อนข้างเยอะเหมือนกันใน part ที่แบบ
อ๋อใช่ใช่
มันเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ยากมากๆเนาะสำหรับมาร์ค
ยากมากๆจริงๆก็ ผมว่าโหผมดีใจมากๆในกระแสตอบรับอย่างนี้นะเพราะว่า จริงๆการรับเรื่องนี้ของผมอ่ะอยากให้คนเห็นใน part การแสดงเราแหละการที่เรารับหลาย character ทุกอย่างอ่ะผมจุดมุ่งหมายในการรับ character อีก character หนึ่งนะคือการเล่นเล่นเพื่อค่ายอีก character หนึ่งที่เคยเล่นมาให้เขา
ให้ลืมภาพตรงนั้น
ให้ลืม ให้เขาคิดว่านี่มันคนละคนกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง เรื่องนี้พอเราอยากพิสูจน์อย่างนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าคนจะเห็นไหมแต่ณวันนี้คนเห็นมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน success เราแล้วตอนนี้ผมรู้สึกผม success แล้วนะต่อให้1 ถึง 16มันจะไม่ได้เปรี้ยงป้างไปกว่านี้แล้วแต่ณ ทุกวันนี้แค่นี้ผมก็พอใจมากๆแล้ว
พอเราได้เล่นเป็น แบบเด็กพิเศษเนาะ
ใช่
ความยากง่ายหรือสิ่งที่เราได้เห็นจากตัวละครนี้มันยังไงบ้างคะ
โหผมค่อนข้าง เข้าไปถึงใจของคนที่ เขา panic อยู่ตลอดเวลา คนที่ panic ตลอดเวลามันเหนื่อยมากนะมันเหนื่อยมากกว่าต้องวิ่งตลอดเวลาวิ่งตลอดเวลามันเหนื่อยกายแต่ว่า panic มันเหนื่อยตรงสมองกับเหนื่อยตรงใจที่แบบว่าต้องคิดตลอดเวลาแล้วบางทีแบบเล่นเสร็จกลับมาผมแบบโอ้ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ขยับตัวอะไรเยอะเลยนะแต่ในหัวแม่งคิดเยอะตลอดเวลาจนแบบว่ามันเหนื่อยจังเหมือนเราใช้สมองหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนที่แบบ เข้าใจของคนที่บอกว่าวันนี้เครียดมากๆบางทีเราเป็นคนไม่ค่อยเครียด
อืม
ในชีวิตจริงแต่พอไปเล่นบทที่แบบต้องเครียดอะไรเงี้ยอ๋อ คนที่บอกเขาเครียดมากๆในชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่นาอะไรเงี้ย
แล้วอย่างตัวมาร์คเองมาร์คจัดการยังไงกับตัวเองว่าจะถอดบทนี้ออกมาได้ยังไง
คือผมเป็นคน แบบเปิดปิดได้เร็วเลย
อืม
action คือชัดเจนได้เลยแล้วก็ออกก็คือก็ออกได้เลย แต่มันจะกลับมาตอนที่เราไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง หมายถึงว่าเวลาอยู่ห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมี mood and tone ที่แบบห้องมืดๆเล็กๆบ้างบางทีชัดเจนมันกลับมาโดยที่เราแบบเราไม่รู้ตัวว่าชัดเจนกลับมาแต่เราแบบ รู้สึกอึดอัดจังเลย panic จังเลยในห้องนี้แต่พอตื่นเช้ามาเฮ้ยเมื่อคืนเป็นอะไรวะ
เราติดอะไรของชัดเจนมา
ติดความแบบ
นิ่ง
แบบ panic อะกลัวกลัวในสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นอะหรือว่าคิดมากใน worst case ที่มันจะเกิดอะไรต่างๆแล้วอยู่ดีแบบ เฮ้ยเดี๋ยวไฟจะไหม้ปะวะนอนอยู่ในห้องหรือดูข่าวแล้วก็แบบ panic ว่าไฟจะไหม้ห้องปะวะอะไรเงี้ยทั้งที่แบบไม่ได้มันจะไม่มีแววที่จะมาเลยอะไรเงี้ยไม่ได้มีเสียงเตือนก่อนหรืออะไรเงี้ยก็ห้องเงียบๆนอนอยู่ทุกวัน
แสดงว่าเราผูกพันกับตัวละครชัดเจน
ใช่แล้วก็ตัวชัดเจนผมว่า ตอนที่เล่นเลยนะถ้าย้อนกลับไปช่วงนี้อาจจะหลุดไปแล้ว ช่วงที่ถ่ายทำอยู่ผมก็รู้สึกว่าผมติดแบลขึ้นอ่ะ
อ่ะ
ติดแบลพอชัดเจน
แบวอยู่หรอวะ
ไม่ผมไม่แบล
มันมากขึ้นกว่าเดิมเหรอมากมากมากขึ้นกว่า
เออไม่แบวไม่แบวอ่ะไม่แบวเออ
มันรู้สึก
เดิม
เออเออ
ว่าเป็นคนแบบติดแบลอ่ะ
เออค่อยๆพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนที่เป็นชัดเจนรู้สึกว่าพูดช้าลงพูดเว้นจังหวะแบบชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบลขึ้นอ่ะเป็นคนแบลขึ้นแต่ว่าตอนนั้นนะว่าตอนนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยมีแล้วน้อยลงแล้ว
จริงๆถามแบบนี้มันคือบทนี้ถือว่าเป็นบทยากที่สุดสำหรับมาร์คไหมในตลอดแบบ part ของซีรีส์อะไรที่เล่นมา
ไม่
ยาก
เราต้องบอกว่ายังไม่ใช่ บทยากที่สุดสำหรับผมนะคือบทต่อไป บทที่เป็นหมอเจ
อ่า
อันนี้ไม่ได้โยงเพื่อให้คนไปตามนะแต่ว่า
อ่ะนี่โยงไปเลยโยงไปเลย
เอาโยงไปเลย
โยงไปเลยโยงไปเลย
ที่มันยากที่สุดอ่ะอย่าบอกตรงนี้ว่า อะไรที่มันยากจนมีอะไรให้เกาะได้อ่ะร้องไห้มีปมใหญ่มีอะไรให้เกาะ แต่หมอเจไม่มีอะไรให้เกาะ สไตล์ feel good comedy
อืม
ตัวละครกลางๆคนอารมณ์ดีทั่วไป แต่จะทำยังไงให้คนอ่ะมองว่าตัวเจมันพิเศษกว่าแค่คนอารมณ์ดีทั่วไป มัน feel good มากกว่าตัวละครตัวอื่นทั่วไปเลยมันจะธรรมดามากตัวละครเจมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีปมที่ใหญ่จนแบบ น่าสงสารมีอะไรให้เกาะขนาดนั้นอันนี้มันมีปมให้เกาะเยอะแยะไปหมดเลยตัวละครที่ผ่านมาแต่ว่าหมอเจกลางๆเลย
ความยากของตัวละครนี้มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงความกลางๆนี่แหละเพราะว่าจะทำยังไงให้ความธรรมดามันพิเศษเพราะถ้ามันธรรมดาก็สมมติเราดูเราก็ธรรมดา
อืม
ก็ธรรมดาก็ตัวละครหนึ่งธรรมดาแต่แบบเฮ้ยมันเป็นธรรมดาที่มันเคยเจอไหมคนที่แบบ งงไหม
งงแล้ว
เคยเจอคนที่แบบว่าเขาธรรมดาจังเลยแต่แบบเราอยากมองเขาจังเลยไหม
อ่
มันมีอะไรที่พิเศษ
แบบทำไมเขามีเสน่ห์จังเลยอ่ะแต่เขาดูธรรมดามากเลยอ่ะแต่เขาก็มีเสน่ห์เลยอันนั้นแหละคือสิ่งที่เราต้องหาให้เจอในหมอเจแต่ว่าคนที่แบบ
า เออเออ
character จัดอยู่แล้วคนนี้เท่มากโคตรเท่สักเต็มตัวคนนี้เท่อยู่แล้วมองแล้ว
อ่าชัดเจน
look อันนี้เท่แต่หมอเจไม่มีอะไรให้จับต้องอย่างนั้นมันเลยแบบเป็นความกลางๆที่เราจะต้องทำให้มันพิเศษให้ได้
เรียกว่าโตขึ้นไปเรื่อยๆไหมว่าด้วยบทเนาะมันมีขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆเราของพี่มา
ใช่ ผมว่าผมดีใจในการแบบอยู่ในวงการนี้มากเลยเพราะว่า ผมไม่มีจุดพีค
อืม
ในชีวิตเลยผมค่อยๆก้าวทีละ step เลยอ่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้เพราะบางทีการเร็วมากเกินไปอ่ะน่ากลัว สำหรับผมนะมันน่ากลัวเกินไปเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ทางเดินที่ผ่านเราขึ้นลิฟต์อ่ะเราขึ้นลิฟต์ปึ๊กถึงเลยแต่เราไม่รู้ว่าการเดินแม่งเหนื่อยอ่ะเราจะรักการอยู่ตรงเนี้ย มากกว่าเราจะกลัวเสียดายในสิ่งที่เราสร้างมามากกว่าอะไร
แสดงว่ามีบางเรามีคำหรือมีอะไรที่มันคอยเตือนตัวเองไหมคะกับ part ของการเดินอยู่ในวงการ
ก็เตือนตัวเองตลอดว่าจริงๆเรามาจากไหนเรา passion แรกของเราเราอยากเป็นอะไรตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยความเป็นนักแสดงในตัวเรามันต้องอยู่ตลอดเวลาเพราะเราอยากเป็นอยู่ถามว่าวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนได้แต่ว่าณวันแรกเราต้องมองกลับไปว่าเราเข้ามาที่นี่เพื่อต้องการจะสื่ออะไรให้คนดู เพื่อก็เป็นนักแสดงก็อยากสื่อทุกๆตัวละครให้มีคุณค่าแล้วให้เขารับชมอย่างแบบ อย่างน้อยก็มีความสุขต่อให้ไม่ได้อะไรอยู่ละครนั้นต้องขำต้องได้รอยยิ้ม
คือเรา อยากสร้างความสุขให้กับทุกคน
ก็คงประมาณนั้น
แล้วมาร์กเองก็คือทำงานหนักมากเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการแบบว่าแบ่งเวลา relax ดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าหยุดเลยนะ
อืม
มีสองอย่างคือผมจะทำความสะอาดห้องอ่ะก็ big clean อ่ะเวลาเรากลับมาเราก็โยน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 เนี่ยเราก็ถูห้องกวาดห้องซักผ้าล้างจานเคลียร์ทุกอย่างล้างห้องน้ำ เสร็จวันหนึ่งแต่ถ้าได้หยุดอีกวันหนึ่งก็จะโทรนัดพี่สาวน้องสาว
อืม
พาหมาไปคาเฟ่บ้างพาพี่สาวน้องสาวไปกินข้าวบ้างป้ากับแม่ไปกินข้าวบ้างเนี่ยเพราะว่าเรามาตรงนี้เราแลก เยอะเพราะเราเสียเวลาเพราะผมเมื่อก่อนอยู่แต่บ้านอ่ะตอนนี้เรามาย้ายมาอยู่คนเดียวมันแบบ
อืม
เราเปลี่ยนไปอ่ะเรารู้เลยแล้วการอยู่คนเดียวมันแบบเราต้องเด็ดเดี่ยวเราแม่งเด็ดเดี่ยวอ่ะมันไม่ใช่โดดเดี่ยวนะแต่มันเด็ดเดี่ยวอ่ะ มันต้องเวลากลับบ้านเราไม่มีใครให้ แชร์
อ่าอ่า
เราต้องเคลียร์ปัญหาของเราจบด้วยตัวเราเอง
อืม
ฉะนั้นพอหยุดปุ๊บเราก็จะกลับไปเคลียร์ปัญหาที่แบบ กลับไปแบบเอ้ยกลับไปอยู่บ้านเหมือนเด็กมาร์คในวันแบบ10 ปีที่แล้วแบบขออยู่บ้านเนี่ยไม่ทำอะไรอ่ะก็นอนเล่นกับหมาคุยกับหลานแล้วก็ ให้แม่ทำกับข้าวทอดไข่เจียวอะไรให้กินอะไรอย่างเงี้ยให้สู่ความปกติอ่ะ ผมว่านั่นคือฮิวใจของผมแล้วกันงานที่เหนื่อย
หมาเธอเยอะ
อะไรนะ
หมาเธอเยอะ
เยอะ4 ตัวแล้วผมว่าจะเอาเพิ่มอีกเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งเลยป้าที่แบบว่าเป็นแบบจุดฮีลใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อยากเปิดฟาร์มนะ ด้วยเพราะว่าหลานโตแล้วอะเมื่อก่อนหลานเมื่อก่อนติดหลานมากกว่าติดหมานะแต่หลานอะมันโตแล้วมันเด็กเด็กแล้วเป็นเด็กผู้หญิงด้วยเราก็เล่นด้วยเยอะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเข้าประถมแล้วก็เริ่มไม่แล้วก็เล่นกับเราแล้วโตขึ้นแล้วเป็นสาวแล้วก็เลยต้องไปหนักกับหมาแทนแต่หมาเนี่ยว่าจะคุยพี่สาวว่าถ้าเรา success ในอันนี้มากขึ้นมีเงินมากขึ้นเงี้ยอยากเปิดฟาร์มเลยนะ
อืม
คิดอยู่ เอาให้ตัวเองนะ
อ่า
มันให้ตัวเองมีความสุขในการแบบหยุดแล้วเราได้ไปฟาร์มเราเลย
แสดงว่าอย่างนี้เราแสดงว่าเราเป็นคนชอบสัตว์มากเลยใช่ไหม
ก็ชอบนะแต่ชอบจริงๆชอบเด็กมากกว่าเด็กผู้หญิงโอ้โห love มาก love มากเด็กผู้หญิง love มาก
ไม่น่าเชื่อ
เหมือนเจอตอนจริงผมเป็นคนแบบชอบ
เออเออ
ตอนที่ไปเจอของลูกพี่ลีเดีย
เออ
อ่า
เป็นไง
ตาย
อยากเล่นด้วย
โหสุด
เราต้องลงไปเจอเอบิเกล
เออ แล้วเจอเบเกลยัง
ๆยังเขาไม่ได้กลัวเขาไม่อยาก เขาไม่อยากให้ผมเจออ่ะแต่ว่าได้เจอด้วยงานเราก็แบบ
เออ
เออ
โหยจะเจอเด็กเต็มไปหมดเลยผม happy มากทำงานจนลืมว่าแบบทำงานอยู่เล่นกับเด็กแบบเพลินเลยอ่ะ
สุดท้ายเราฝากติดตามหน่อย EP ของสุโข
ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับวันนี้มีตอน 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM25 นะครับ High School Frenemy นะครับมิตรภาพคราบศัตรูตอนนี้เดินทางถึง EP 8 แล้วครึ่งทางแล้วเหลืออีก 8 EP ก็อย่าพลาดสัก EP แล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันจะเคลียร์ปมทีละตัวละครแล้วก็สำหรับคนที่ติดตามตัวละครชื่นชอบตัวละครไหนก็อย่าพลาดสัก EP แล้วกันครับผม
อินเสิร์ตครับ